นี่คือกระเป๋า Alpaka Modular Phone Sling V2 มันคือกระเป๋าที่เอาไว้เก็บโทรศัพท์เป็นรุ่นอัปเกรด มาพร้อมฝาปิดเป็นแม่เหล็กที่ปรับปรุงขึ้น และสายสะพาย ที่เป็นแม่เหล็ก กระเป๋าใบนี้ work ยังไงที่ผมใช้งานมานะครับ ผมใช้ตอนไปทะเลแล้วผมชอบมาก เพราะว่าเวลาที่เราไปทะเลสมมติว่าผมไปเกาะล้านเงี้ย ผมจอดรถที่เกาะล้านเรียบร้อย ผมเอาของเฉพาะที่จำเป็นจริงๆเนี่ยไป ผมไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์ ผมไม่เอากระเป๋าบัตร ผมไม่เอาอะไรไปเลย ผมเอาไปแค่เงินสด โทรศัพท์ กุญแจรถ แล้วก็บัตรประชาชน เพื่อใช้สำหรับการเช่ามอเตอร์ไซค์ เพราะงั้นกระเป๋า Alpaka Modular Phone Sling V2 ใบนี้ตอบโจทย์ผมมาก เพราะมันเอาของทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี่ยไปได้ครับ แล้วตัวผมก็เบาๆเลยไปแค่นี้ ในความเป็นจริงคุณรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ได้ไปเบาๆ ผมไปพร้อมกับเป้ อุปกรณ์นู่นนี่นั่น แต่ผมก็อยากจะมี moment เบาๆ ที่วางเป้ไว้ แล้วก็มีแค่โทรศัพท์อันเดียว สมมติว่าคุณไปเนี่ย คุณไม่ได้ใส่กางเกงขายาวไป คุณใส่กางเกงขาสั้น คุณไม่อยากจะใส่โทรศัพท์เอาไว้ในกระเป๋ากางเกง เพราะว่ากระเป๋ากางเกงผู้ชายบางทีมันตื้น นั่งอยู่เนี่ย บางทีโทรศัพท์ไหลเข้ามาไม่สะดวก Modular Phone Sling ตอบโจทย์อันนี้ อันนี้เป็น V2 นะ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์กัน อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของตัว Alpaka Modular Phone Sling V2 นะฮะ อันนี้เป็นผ้า X-Pac สีเขียว จุดเด่นที่แตกต่างจากรุ่นแรกที่ผมชอบมากๆเลยนะ คือดีไซน์ครับ สังเกตว่าด้านข้างของมันเนี่ย มันจะเป็นผ้านิ่มๆแบบนี้ครับ มันทำให้เกิดการยืดหยุ่นได้ และการที่เขาใช้ผ้าแบบนี้ มันทำให้กระเป๋ามันดูสามารถขยายมาแบบนี้ได้ นี่เห็นปะแล้วการดีไซน์ที่เว้าเข้ามาแบบนี้มันดูเท่ดูดี ส่วนจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือตัวแม่เหล็ก ตัวแม่เหล็กตัวนี้เขาออกแบบใหม่เป็นแบบนี้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเลย มันจะเป็นลักษณะของไอ้ตัวกลมๆแบบนี้นะครับ ติดแปะเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บดูดเข้าไปเลย แล้วเขาจะมีแอบเกี่ยวนิดนึง นี่ผมให้คุณดู mechanic เห็นตัวข้างบนไหมไอ้กลมอันเนี้ยมันไม่ใช่กลมไปซะทีเดียวนะ มันจะมีแง่งนิดนึงข้างบนตรงนี้ แอบเกี่ยวนิดนึงเกี่ยวไว้หน่อยนึง เวลาที่เราติดเข้าไปแบบเนี้ย มันจะมีความแบบแง่งเกี่ยวนิดนึงอ่ะให้มันแบบหนืดๆอ่ะเอาออกยากนิดนึงอ่ะแต่ไม่ยากเกินแรงที่เราจะเกี่ยวออกมาปุ๊บแบบนี้เห็นไหมไอ้แง่งตรงเนี้ยมันทำให้เกิดความ safe มากขึ้นและอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เขาเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน2ก็คือตัวสายตัวนี้ที่ มันสามารถจะถอดล็อกออกมาได้และเป็นล็อกแม่เหล็ก ตัวล็อกแม่เหล็กเป็นแบบนี้ครับเวลาถอด ดึงออกเวลาใส่ วางเข้าไปตรงๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณจะดึงออกดึงไม่ออกครับ ต้องสไลด์ออกเท่านั้นเวลาใส่ไม่ต้องสไลด์เข้าอย่างนี้นะ วางไปเฉยๆตัวดีไซน์ของเขาครับจะเป็นแบบ polygon แบบนี้มาดูช่องต่างๆนะครับช่องด้านข้างนะฮะจะมีช่องเสียบปากกาก็เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ หรือบางทีไม่ได้ใช้ปากกาใช้แว่นดำเสียบได้ด้วยเป็นแว่นแบบนี้คุณจะเสียบเข้าไปเกี่ยวไว้อย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ เวลาไปทะเลนะมีแว่นดำพกก็คือไม่ต้องมาเหน็บเสื้อละเหน็บไว้ที่ตัว Modular Phone Sling แบบนี้เลยส่วนด้านหลังนะครับจะมีช่องที่ใช้เกี่ยวกับตัวสายแล้วก็มีตัวสายรัดที่เป็นเวลโครแบบนี้อันนี้สามารถจะรัดเข้ากับสายเป้ได้หรือใครอยากจะรัดเข้ากับเข็มขัดก็ใช้อันนี้ได้ เดี๋ยวผมรัดกับเข็มขัดให้ดูก่อนนะอันนี้เป็นเข็มขัดอัลปาก้านะนี่ครับเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ติดตรงกระดุมแปะเข้าไป เรียบร้อยครับ มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เนี่ยดูแบบเต็มตัวนะ มันจะอยู่ข้างๆเราแบบนี้ สะดวกมาก กรณีว่าคุณมีเข็มขัดแล้วคุณก็ติดมันเข้าไป หรือว่าถ้าเรามีเป้แบบนี้ เราก็หนีบกับสายเป้ได้เลย ถ้าเกิดเป้คุณมีที่เกี่ยวแบบนี้นะ เนี่ยคุณก็เกี่ยวเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ มันก็จะมาอยู่บนตัวเป้แบบนี้ เนี่ยเวลาเราใส่โทรศัพท์ หรือใส่ของส่วนตัวก็ ใส่เข้าไป easy easy แบบนี้เลย เพราะว่าบางทีเราไม่อยากเอาเป้ออกใช่ไหมแต่อยากได้ที่เก็บของแบบหยิบเร็วๆอ่ะของส่วนตัว ก็คือแบบนี้ก็สะดวกมาก ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะมีตัวห้อยสาย 2 หู อันนี้เราก็เอาสายมาห้อยตามสไตล์ Alpaka เลย นี่ครับใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็รูดปั๊บเข้าแล้ว แล้วใส่อีกข้างนึงปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ลูบ ปุ๊บแค่นี้เราก็ได้สายสะพายเจ๋งๆมาแล้วแล้วเราก็สะพายแบบนี้เห็นไหมฮะกรณีที่คุณไม่รู้ว่าจะเอามันไปติดที่ไหนสะพายแบบนี้ไปเลย สมมติว่าไปทะเลไงไม่ได้เอาเป้ไปเป็นเสื้อยืดธรรมดากางเกงเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ว่ายน้ำอะไรเงี้ยไม่มีกระโปรงกระเป๋าหรอกเอาแบบนี้สะดวกมากห้อยไว้เลย เดี๋ยวเรามาดูช่องข้างในกัน ช่องแรกช่องด้านหน้าตรงนี้เลย เป็นช่องใส่บัตรมี RFID ผมก็จะใส่บัตรเครดิต อันนี้เป็นบัตร YouTrip นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะได้พอดีแบบนี้เลย ส่วนช่องด้านหลังเนี่ยผมใช้ใส่เงินสดกรณีไปเกาะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตโอนเงินไม่ได้ ต้องมีเงินสดไว้สักหน่อย ผมก็ใส่เงินสดเข้าไปนี่มันได้ลึกประมาณนี้ ส่วนช่อง main compartment ก็ตามฟีเจอร์มันใส่ phone อันนี้เป็น Samsung S24 Ultra ใส่เคส Caseify นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้ แล้วคุณก็ปิดปุ๊บ เห็นไหมช่องด้านข้างเนี่ยมันจะมีความสามารถขยายได้อีกนิดนึงด้วยซ้ำมันจะไม่ได้ฟิตแบบรุ่นแรกเห็นไหมแล้วพอใส่เข้าไปนะฮะทั้งเคสขนาดนี้ก็สามารถจะปิดฝาได้ ถ้ารุ่นแรกเนี่ยใส่เคสรู้สึกจะปิดฝาไม่ได้นะรุ่นนี้มันแก้บั๊กไงและที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเวลาไปทะเลผมไม่ได้เอาไปแค่นี้ แต่ผมต้องเอากุญแจรถไปด้วยเพราะผมจอดรถเอาไว้ แล้วก็ข้ามฝั่งไปเกาะล้านมันใส่กุญแจรถได้ แต่ฝืนนิดนึงนะ นี่ครับผมก็เอากุญแจรถนะฮะยัดเข้าไปตรงช่องที่ใส่เงินเนี่ยแหละ ถ้าใครมีกุญแจรถแบบอันเดียวที่เป็นรีโมทนะคือสบายเลย แต่ว่าก็ให้ดูว่าอันเนี้ยมันก็ใส่ได้แหละนะฝืนๆนิดนึง แต่จะบอกว่ามันยืดหยุ่นไง มันใส่ได้แบบนี้ ใส่ได้ปั๊บปิด ไอ้ความยืดหยุ่นของมันเนี่ยที่มันสามารถจะบานปลายได้เนี่ยเห็นไหมมันทำให้ผมสามารถเอากุญแจรถใส่เข้าไปได้ แล้วเสร็จจบได้ในกระเป๋าใบเดียว และเวลาที่เราข้ามไปเกาะ แค่นี้เลย ใบเดียวจบๆแบบนี้ เฟี้ยวๆไปเช่ามอเตอร์ไซค์ขับ บึ้นๆไม่เป็นภาระครับ ทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าใบนี้แล้ว Alpaka Modular Phone Sling V2 ทำออกมาได้ใจผมมาก และการที่มันสามารถจะถอดสายตัวนี้ได้แบบนี้นะฮะ มันมีประโยชน์ยังไง คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้าพี่ ปกติก็สะพายแบบนี้มันต้องถอดขนาดนั้นเลยเหรอ คือมันมีความสะดวกเหมือนกันนะฮะ สมมุตินะ คุณมาถึงคุณสะพายก่อนเลย อยากจะซ่อนกระเป๋า เก็บไว้ในเสื้อแจ็คเก็ต แล้วคุณก็ใส่แจ็คเก็ตทับ ก็ใส่แจ็คเก็ตเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมฮะ กระเป๋าอยู่ในแจ็คเก็ต แล้วถึงจุดที่อยากจะถอดกระเป๋าออกมา เรื่องยุ่งเลย ถอดแจ็คเก็ต เอาไงดีเนี่ย ไม่มีปัญหาฮะ สไลด์มันออกมาแบบนี้ เราก็รูดออกมาเลยครับ แค่นี้ฮะถอดได้แล้วง่ายมากนี่คือความสะดวกของการที่มันเป็นแม่เหล็กที่ถอดได้แบบนี้นะฮะมันสะดวกในการที่เราจะแบบถอดเข้าถอดออกอะและที่สำคัญช่วงนี้คนนิยมจุ่มแล้วก็จะได้น้อนมา Alpaka Modular Phone Sling สามารถจะห้อยน้อนได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่คือน้อนกะปิบาร่านะฮะคุณจะเห็นว่าเส้นตรงนี้ มันมีช่อง มีไว้ทำไม มีไว้เพื่อ สะพายน้อนถูกใจสาวๆผมบอกเลยของเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ มีน้อนห้อยอยู่กับ Alpaka Modular Phone Sling นี่ทุกคนสะพายกันน้อนได้เนี่ยครับ Alpaka Modular Phone Sling V2 ตัวใหม่ทำออกมาถูกใจมากๆถ้าใครอยากช้อปปิ้ง Alpaka Modular Phone Sling V2 นะฮะสามารถช้อปปิ้งได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada Line Shopping TikTok ก็ search ชื่อร้าน I Love to Go ได้ฮะหรือใครอยากไปลองจับ Alpaka ตัวเป็นๆสามารถไปที่ช็อป Alpaka ได้ที่ The Mall บางกะปิเมกะบางนา The Promenade อยู่ในร้าน Urban Active เซ็นทรัลลาดพร้าวก็อยู่ในร้าน Urban Active เหมือนกันหรือจะมาจับที่ I Love to Go สำนักงานใหญ่ก็ได้แต่มันรกหน่อยนะของเยอะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ